และพระสงฆ์ทุกรูปพร้อมกันณในบริเวณที่นี้ ญาติโยมทุกคนทุกท่านสมาทานศีลห้าหลังจากที่สมาทานศีลห้าเสร็จสิ้น ก็จะได้ทำการอาราธนาพระปริต พระสงฆ์และสามเณรท่านนั้นเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรปวัตตนสูตร ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ บราวน์แฟมิลี่เนาะ ครับหลังจากที่เสร็จพิธีการในการ ถวายอุปกรณ์การศึกษานะครับทางท่านพระครูภาวนาสุตาภิวัฒน์ พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรญาติธรรม ก็จะได้ ร่วมกันแสดงมุทิตาจิตสักการะ ในโอกาสที่อาจารย์เจ้าคุณพระมงคลสุตกิจ ได้รับการแต่งตั้งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาได้รับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชนะครับส่วน คณะท่านเจ้าภาพนะครับก็มีหลายท่าน อ่ะนิมนต์แถวต่อไปครับ เป็นระเบียบนะครับไม่ต้องแตกแถวนะก็ลุกเป็นแล้วไปนะครับก็เดินนะครับ อ่า